ที่จังหวัดลำพูน สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลำพูน จัดกิจกรรมพบสื่อมวลชน ชี้แจงการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับข้อมูลการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และการออกเสียงประชามติ ที่ห้องประชุมชั้นหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลำพูน อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน นางชลินทิพย์ ชัยโย ผู้อำนวยการคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดกิจกรรม สำนักงานกกต.จังหวัด พบสื่อมวลชน พร้อมกล่าวต้อนรับ และชี้แจงวัตถุประสงค์การดำเนินกิจกรรม การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อเป็นการชี้แจงการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับข้อมูลการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสส เป็นการทั่วไป แบบบัญชีแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง และแบบบัญชีรายชื่อ และการออกเสียงประชามติ เพื่อให้ความเห็นชอบการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่กำลังจะมีขึ้นในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โดยมีคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ประจำจังหวัดลำพูน สื่อมวลชน เจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม มีสาระสำคัญประกอบด้วย การบรรยาย กระบวนการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และการออกเสียงประชามติ โดยนางชลินทิพย์ ชัยโย ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดลำพูน การบรรยาย แนวทางประชาสัมพันธ์การเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และการออกเสียงประชามติจังหวัดลำพูน โดยนางชลินทิพย์ ชัยโย ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดลำพูน ทั้งนี้ได้มีการเปิดโอกาสให้สื่อมวลชน ร่วมแสดงความคิดเห็นและถามตอบข้อซักถามของสื่อมวลชนที่เข้าร่วมกิจกรรมอีกด้วยค่ะ News24 สถานีประชาชน กนิกาวิจิตรสกลการข่าว สุทธิสมน้อยหาภาพ พระดาสุวรรณรายงาน